สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรีสอร์ทริมหาดส่วนตัวที่มีความยาวมากที่สุดในเกาะกูด นั่นคือที่ Koh Kood Paradise Beach Resort ค่ะ ตั้งอยู่บนหาดตะเภาไม่ไกลจากท่าเรือเกาะกูดค่ะ เป็นรีสอร์ทวิลล่าพร้อมบ้านพักเป็นหลัง และมีหาดส่วนตัวยาวถึง สองร้อย เมตร ให้คุณพักผ่อนเที่ยวเล่นและทำกิจกรรมสนุกบนชายหาดส่วนตัวที่ยาวที่สุดในเกาะกูดค่ะ ซึ่งการตกแต่งห้องพักของที่นี่จะเป็นสไตล์ไทยร่วมสมัย โดยห้องพักจะเป็นโซนวิลล่าและโซนห้องพัก superior บนตัวอาคารด้านใน รวมทั้งหมด หก ประเภทห้องพัก ได้แก่ Paradise Superior Superior Plus Chelsea View Garden Villa Deluxe Villa Beachfront Villa และ Family Villa รองรับได้ตั้งแต่ สองถึงสี่ คน ทุกห้องสามารถเสริมเพิ่มได้ หนึ่ง คน มีเพียง Family Villa ที่สามารถเสริมได้สูงสุด สาม คนค่ะ และนี่ก็จะเป็นรูปหน้าตาห้องพักแต่ละประเภทนะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันออกไป ลูกค้าสามารถเลือกห้องพักได้ค่ะ จะเป็นวิวสวนวิวทะเลเราก็มีให้เลือกค่ะ สระว่ายน้ำสีส้ม ซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่นี่ เหมาะกับการถ่ายรูปอัปเดตโซเชียลเป็นที่สุด สำหรับสระว่ายน้ำจะมาพร้อมสระเด็กคุณน้องๆหนูๆก็สามารถเล่นได้ค่ะ ที่พักมีบริการอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ ในที่พักของเรานะคะก็ยังมีบริการ Sunset Beach Bar and Grill ด้วยค่ะ โดยจุดเด่นของที่นี่คือมีหน้าหาดที่ยาวหาดทรายขาวสะอาด บรรยากาศร่มรื่นปกคลุมไปด้วยทิวต้นมะพร้าวค่ะ สำหรับลูกค้าที่เลือกกิจกรรมดำน้ำหนึ่งวันจะเป็นการดำน้ำตื้นนะคะ ถ้าลูกค้ามี สาม คนขึ้นไปเราจะพาไปเรือส่วนตัวค่ะ แต่ถ้าลูกค้าไม่เลือกกิจกรรมดำน้ำนะคะ เราก็จะพาไปทานอาหารเย็นที่นุชี่ซีฟู้ดค่ะ ราคาเริ่มต้น สี่พันหนึ่งร้อย บาทต่อท่านค่ะ จะบอกว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจโปรแกรมทัวร์ในประเทศหรือต่างประเทศสามารถสอบถามได้ที่ Line at up to you tour หรือ Facebook up to you tour ได้เลยค่ะ